ตัวนี้อาจจะราคาสูงหน่อยนะ แต่ว่าความสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ดาใส่อยู่นะ ตัวนี้ดาใส่อยู่นะคะ งานสวยมากนะคะ ลายเขาเป็นลายกระหนกนะคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ ก็จะแต่งลูกไม้แบบนี้เลย สวยมากนะคะ มันจะเป็นสามสีในตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเทาอ่อนๆนะคะ โอรสอ่อนๆ แล้วก็ครีมนะคะ รุ่นนี้มีสองแขนนะคะ ดาใส่อยู่คือแขนตุ๊กตานะคะ ดาใส่อยู่คือแขนตุ๊กตานะ ถ้าไม่ชอบแขนตุ๊กตา ดาแนะนำเป็นแขนตรงนะคะ มีสองแขนเลย นะคะ อันนี้คือแขนกระบอกตรงนะคะ แขนกระบอกตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นแขนตุ๊กตาเนี่ยเขาก็จะมี detail ที่น่ารักแบบนี้นะคะ ตัวที่ดาใส่นะคะ ทรงเสื้อเข้ารูปไหมเข้ารูปนะคะ เข้ารูปเล็กน้อยนะคะ เข้ารูปไม่เยอะนะ รุ่นนี้นะคะ ตั้งแต่อก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้มีงานราคาเบาๆไหมมีนะคะ มีนะ งานราคาเบาๆก็มีนะคะ ก็อยู่ที่ตัวงานลูกไม้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ตัวที่เราเปิดเนี่ยสูงสุดนะคะ ราคาสูงสุดเลยนะคะ แบบว่าอาจจะแม็กซ์สุดเลยราคานะคะ แต่ว่าสวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะ นะคะ สวยจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใครรับนะคะ รหัสขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ จดรหัสให้ดาได้เลยค่ะ ชอชิงคอระฆังหนึ่งนะคะ ตามด้วยเลขหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ตามด้วยสีและอ่าด้วยตามด้วยไซส์มีสีเดียว มีสีเดียวขอโทษค่ะนะคะ มีสีเดียว แต่แขนมีสองแขนนะ แขนกระบอกตรง กับแขนที่ดาใส่ค่ะ ก็คือแขนตุ๊กตานะคะเลือกรับแบบไหนก็ได้นะคะ จริงๆสวยทั้งสองแขนเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบของคนใส่นะ ชอบแขนกระบอกตรงก็คือรุ่นนี้เลย แต่ถ้าชอบแขนตุ๊กตานะคะ แนะนำตัวที่ดาใส่เลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ส่งออกรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจะสงกรานต์นะคะ ลูกค้าจะใส่เสื้อใส่สงกรานต์แนะนำสั่งซื้อวันนี้เลยนะเราส่งออกให้ผ่าน อี เอ็ม เอส ค่ะ ไปรษณีย์ไทยนะคะ ด่วนพิเศษนะคะ ด่วนพิเศษเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ สีโอรสนะคะ แล้วก็ครีม แล้วก็เทาในตัว รุ่นนี้งานสวยมากจริงๆนะคะ รุ่นนี้งานสวยมากจริงๆนะ นี่ ค่ะสวยเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นงานที่ตั้งแต่เข้ามาออกไม่หยุดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะหมดเร็วๆนี้นะคะ ไม่นานแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ ตัวคอเขาก็จะมีดอกลอยขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะคะ คือติดลอยขึ้นมาเลยนะคะ ใส่ไปทำบุญนะคะ ช่วงสงกรานต์รับรอง พักแน่นอนนะคะ เพราะว่าสวยมากนะคะ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วย ใส่กับกางเกงได้ผ้าถุงได้นะคะ คือถ้าชอบใส่กับผ้าถุงก็แนะนำใส่กับผ้าถุงได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราใส่มาคู่กับกางเกงสีน้ำตาล จริงๆใส่กับกางเกงสีครีมก็ได้ กางเกงสีเทาก็ได้นะคะ รุ่นนี้นะนะคะ สวยเลยนะคะ แบบลุคดูดีมาก สีเขาแบบละมุนน่ารักดูดีสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้รหัสขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ อย่าลืมจดรหัสให้ดานะ ชอชิงคอระฆังหนึ่งค่ะ ชอชิงคอระฆังหนึ่งนะคะ ชอชิงคอระฆังหนึ่งนะคะ ห้ามเปลี่ยนนะ นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกรุ่นหนึ่ง